โอ้โห การคอไม่ถูกติดมุม ต่อยขวาแข้งขวาต่อยขวาโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตั้งมาแม่มาแม่มาแม่ ฮะ หวีเอียน หวีเอียง เออเอา หวีเอียงไฟแดง กับเพชรน้อย บ้านเจ็ด หวีเอียงเอามือไฟแดงหมีหวีเอียง เอาชื่อหวีเอียง เพชรน้อยก็เวียง ชื่อเหมือนชื่อจีนเลยนะหวีเอียง เพชรน้อยจะได้หนานะครับ เพชรน้อยบ้านเจ็ด หวีเอียง บ้านแปดเออ บ้านเจ็ดกับบ้านแปด หวีเอียงกับเพชรน้อย ไฟแดงนะครับหวีเอียง ได้สูงกว่าสามยกหมดเลยทุกคู่ ล้มอย่าซ้ำนะครับเออฟังกรรมการอย่างเดียว ยกที่หนึ่งแดงน้ำเงิน ชก แดงหวีเอียง น้ำเงินเพชรน้อย แข้งขวาแลกมันกันทันทีโอ้โหโดนหมัดแล้วเพชรน้อยโดนหมัดเอ้า แลกกันแล้ว โอ้โห หวีเอียง กับเพชรน้อย ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันครับหวีเอียงนี่แข้งขวาเตะขวาโอ้โห โอ้โห หวีเอียงไป เฮ้ยเอาแล้วเพชรน้อยล้มลงไป เอา หวีเอียง อ่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลง นี่ครับ ไอตูมารับค่าตัวด้วยอ่านี่ไอตู เอาเตะขาข้างหน้าเพชรน้อยเพชรน้อยบ้านเจ็ดตรงนะฮะ บอลหวีเอียงบ้านแปดไปคนละทีเอาเดินมาคนละทีเอาแล้วใครดีใครอยู่ใต้เชือกเลยขวาซ้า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 ยขวาเตะขาเอา เตะขวา แทงมาคนละทีไอ้หวีเอียงไอ้เพชรน้อย ซ้ายขวาเพชรน้อย เตะขาเพชรน้อยเด้อ แล้วก็มาตีเข่า เอาละสนุกแล้วครับ โอ้โห การคอไม่ถูกติดมุม ต่อยขวา แทงขวาเพชรน้อย เอียงเลยเพชรน้อยตีเอียงสับศอกเลย มาสิ เอียงบอกเพชรน้อยเดินเข้ามาหาเดินมาขวาขวา เอียงซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาเอาแล้วเพชรน้อยเดิน โดนหมัดครับ อ่าโอ้โห ไม่เป็นไร มันโดนครับ เอานวดขมับนวดขมับเออไอ้หวีเอียงชนะไปครับยกที่หนึ่ง โดนซ้ายขวาเข้าเต็มกระโดนคาง โอ้โห ไอ้หวีเอียงไทยฮูบเออจับครับ หวยโป่งแพ้เร็ว เออ ห้าม ระวังหัวดาวเนาะ ยกที่หนึ่งของมวย คู่ที่ห้าคาดเชือกครับ ขุนมือพระขุนมือพระกับเชือกโกเชือกโกระเบิดตัวระเบิดระเบิดระเบิด อย่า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 เออล้มไม่ซ้ำมันง้างบ่ได้มันง้างบ่ได้เออโดนละโดนละไอ้ไอ้ขุนมือพระไอ้ขุนมือพระไอ้เชียนโกเชียนโกเดินหวานตีตั้งนี่แหละมาแม่มาแม่มาแม่เฮ้ย นี่แน่ ที่นี่เขาเฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ เอา เอา มามันเข้ามาแล้ว ไอ้เชือกโกเดินเข้าหาพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงมาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยนี่เฮ้ย ยังไม่ล้มเอาไอ้ขุนมือพระฝ่ายกางเกงสีแดง ไอ้เชือกโกน้ำมันต้ขวา ขวา มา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  เออเออนี่บอกไม่เป็นไรมามันใส่หัวบอกพิการเลยบอกไม่เป็นไรเข้ามาเอายึกยับยึกยับยึกยับเอายังไงเชือกโกเชือกโกเดินไปหาไอ้ขุนมือพระเอามึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เย้ ง เอาแล้วมึงให้เอาจะลุกไหลเหมือนกันทั้งคู่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินลงก่อนโอ้โห เออลงข้างล่างเลยครับเออทั้งสองมุมเลยลง เออบ่เป็นอย่างเออพี่เลี้ยงลงกันเลยเออ มากรรมการลากมือมันมา มันยังบ่หมดยกจ้ะเอาต่อแหม เอา ไอ้เชียนโกน้ำเงินไอ้คนมือท้าไฟแดง มาเอาเฮ้ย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 หมดยกหมดยกนาวนาวนาวเอามาพี่เลี้ยงขึ้นมา เออขึ้นมา อย่ากระพริบตานะครับคาดเชือก ดูให้ดีครับ จอซา ฝ่ายแดง นุ่งกางเกงสีน้ำเงิน ไอไป นุ่งกางเกงสีดำ น้ำเงิน เออ เออ ลิงห้ามคมหูกันนะ อย่ากระพริบตาครับคาดเชือก สามยกนะครับ บอยอานวมกระจับมาส่งเร็ว มารับค่าตัว อ่า ยกที่หนึ่งของมวยคาดเชือกคู่ที่ห้าจอซ่าไฟแดงไอไปน้ำเงินเกงสีดำ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมาแบบมาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ฮ่านี่ยัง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  เอ้ยนะมันทะลึ่งมือมาทะลึ่งนี่แน่ทะลึ่งมาทะลึ่งมาเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วทีมา เฮ้ยมาเฮ้ย รับตังบอยบอกเออรับตังไอ้บอยรับสตังเออมันนี่นะโดนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโดนนะเออเออ ยิงไอ้อะไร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  เอาว่า โทรไปละโทร เอาว่า ฮะมาละเออ โอ้โดนมัด เออ เอาชนะไป อ้าวขอโทษกันนะ ขอโทษเออขอโทษพอแล้วเฮ้ยเออขอโทษครับขอเออหาบ่ได้ดังใจต่อยทิ้งว่ะแต่หาต่อยปากทิ้งโอเคเออกันเหมือนเดิมความสัมพันธ์ยังอยู่ไอ้ ขิงนี่ไปหอมแก้มมาเฮ้ยเออโอเคโอเคลงมา